ผมเป็นคนที่เคยสกปรกมาก่อน แต่ตอนนี้ผมก็ใช้สบู่ธรรมะ ถูขัด เพื่อให้มันสะอาดขึ้นมาบ้าง แต่มันก็ยังไม่หมดเสียทีเดียว ผมรู้ว่าผมต้องใช้เวลาขัดถูอีกนาน กว่าคราบสกปรกจะหมด หรือให้เหลือน้อยที่สุด โปรดได้ลงโทษตามกรรมที่กระผมได้ทำไว้ แต่ส่วนที่ดีของผมไม่ต้องเอ่ย เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร เพราะอย่างไร กรรมมันก็จะเป็นตัวตัดสิน ลงโทษและส่งผล ทั้งดีและไม่ดีของมันอยู่ในตัวแล้ว